น้องเมย์นะคะ ข้อที่ 1 58 29 52 15 ลด 24 78 ตอบค่ะ
208
208 ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 65 63 45 ลด 22 28 32 ตอบค่ะ
211
211 ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 69 23 27 30 83 ลด 22 ตอบค่ะ
210
210 ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 82 77 ลด 29 47 84 91 ตอบค่ะ
362
ไปอีกรอบหนึ่งนะ 82 77 ลด 29 47 84 91 ตอบค่ะ
352
352 ถูกต้องค่ะ เก่งมาก